สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะมารีวิวปีโป้รสโคล่ากับรสพีชให้ดูกันนะคะ รสนี้จะเป็นรสเฉพาะกิจนะคะ จะไม่มีขายทั่วไปนะคะ จะต้องสั่งจากใน Lazada หรือว่าใน Shopee นะคะ เขาจะมีขายแยกรส นี่ อันนี้เป็นโคล่านะคะ สีชมพูหวานๆแบบนี้รสพีชนะคะ สำหรับปีโป้รสนี้นะคะ พี่ส้มสั่งในช่วง สิบสอง สิบสอง ของ Lazada นะคะ ของเพิ่งมาถึงเลยนะคะ ใครสั่งช่วงนี้ค่ะ ข้อดีคือทาง ทางยูโรค่ะ เขาจะทำเป็นแพคเกจจิ้งแบบเป็นสไตล์กล่องของขวัญนะคะ ซึ่งเราอะค่ะสามารถนำไปจับรางวัลได้ด้วยนะคะ กล่องจะน่ารักมากเลยนะคะ เตรียมเปิดกล่องกันเลยนะคะ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ ปีโป้รอบนี้นะคะ ที่พี่ส้มสั่งมาจะเป็นรสเฉพาะกิจนะคะ ก็คือรสพีชค่ะ จะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อีกอันนึงก็คือโคล่าค่ะ อืม อันนี้โคล่านะคะ สั่งมาสองรสนะคะ สำหรับรสโคล่านะคะ แช่เย็นแล้วค่ะ จะมีความหอมโคล่ามากๆเลยนะคะ แล้วออกซ่านิดๆค่ะ ส่วนรสพีชนะคะ จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ ไม่หวานจัดค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นพีชมากๆเลยนะคะ ปีโป้รสนี้นะคะ พี่ส้มซื้อมาทำอะไร เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูกันนะคะ ถ้ายังไงใครอยากลองชิมอะค่ะ สามารถสั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ จริงๆอะค่ะ มีอีกหลายรสนะคะ มีรสโยเกิร์ตนะคะ รสชาไทยก็มีนะคะ ลองหามาลองทานให้ครบดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปให้พี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแปลงร่างปีโป้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ